เวลาเก่าเวลาเก่า ลมแรงมากแต่ว่าทางห้องแพงแปนเอิดเติดเด้อพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีพี่น้องปล้องไปสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ คุณดิ จ๊ะเอ มีพี่ดามกับน้องปุ้ยผู้สาวด้วยนี่ผู้สาวผู้สาว สาวปุ๋ย กลับมาแรงมากมีแต่ผู้บ่าวมาเฝ้าอู้ ลมแบบแห้ง ยายมาไปไปออกไปหน้า แห้งอีหลี แรงจริงๆ เมืองเมืองต้นยูคาได้พี่น้อง ต้นยูคา แห้งอีหลีอยู่เพราะว่าเมื่อวานนี่ซ้ำนี่ยังอยู่ดงอยู่ ว่าซ้ำนี่อยู่ดงเห็ด อ่าน่าจะเป็นเวลาเก่าเนาะ บัดนี้ยายว่าโอ๊ยออกไปหางัวแน่ที่ตนเพิ่นเนาะสั่นแต่ว่าล่มลงทั้งไตเด้ หัวล่มออกบ่ฮะ แต่มาล่มโอ้ย ล่มเวินเวินมาอ้าว ดูสิเนี่ย เตาถ่านเราเปิดประทุนอีกแล้วเนี่ยผ้าดำรุดลงอีกแล้วล่ะ โอ้ยจะปลูกแนวใดเนาะ เอาผ้าดำคลุมไว้ว่าให้มุง หลังคาให้เนี่ยกับบ่เฮ็ด เดี๋ยวหน้าฝนก็ผ่านไปพุ่นนะ นี่มาหาน้องวัวนะคะ อ่ะนี้เวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีบอก สิบห้านาฬิกาอ่ายี่สิบนาทีบอกค่ะ ประมาณนี้แหละ โดยประมาณ โอ้ย ออกมาหาน้องวัวยายว่ามันบ่มีผู้อยู่นะมัน ออกมาอยู่เป็นหมู่งัวเนี่ยแต่ลมแห้งอีหลีค่ะลมแห้ง ลมแรงมาก โอ๊ยโอ๊ยมันเป็นขอผิดซอยเหรอบ่ฮะ ไม่ได้ไม่ได้เราเข้าผิดซอย อ๋อนั่นนั่นนั่น เราต้องเราต้องกลับรถใหม่เนี่ย โอ้จะหักไหมเนี่ย อู้ยลมอย่างกระดอกกระเดือแต่ว่าฟังทางผุนแปนได้นี่ ทางอุบลด้วยนะเด้อ ขาวค่ะขาว อันนี้ฝั่งมุกดาหารฝั่งทางเหนือได้จ้ะนี่ ฝั่งในเมืองเนาะมันสิอยู่ประมาณนี้ ลมแห้งค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้มีฝนค่ะ ว้าว มาแล้วลงเม็ดแล้วค่ะ ปงเลงปงเลงเลย สาดเปียกว่าเอาตาก ว่าเอาสาดตากก็เลยสิเปียกใส่น้ำกัด อันนี้เรามาหลบฝนก่อน เรามาถึงแล้วเราก็หลบฝนไปเลย เฮ้ย มื้ออื่นเพิ่นสิเฮ็ดสังฆทาน เพล วัดเชือกใน ป้าสิหนึ่งก้อยไปเพลน้ำหมู่เพิ่นบ่มีบักพร้าวอ่อนได้เยะนี่ สิเฮ็ดจั่งใด มันสิมีฝนให้บ่นี่ฮึเอาแต่ว่าก็กำลังปอกแป๊กปอกแป๊ก กำลังมา ฝนกำลังมาแล้วจ้า เอาบ่เยอะนี่ก็ไฟได้มาบ่ดอกบัดนี้นอนอนอ อันนี้ต้นกล้วยเอามาให้หมู วันนี้เราได้เศษอาหารมาด้วย อ๋อ ตามฝนบ่ทันลงเม็ดเอาหญ้าให้งัวก่อนเด้อบัดนี้ อ่า เริ่มมีฝนลงเม็ดแล้วจ้า เกือบบ่ฮอด <laughs> เกือบบ่ฮอดของงัว มาแล้ว เริ่มมีฝนตก เกือบมันตกลัดทาง พอดีมาถึงก่อน มาดูวัวกันดีกว่า อันนี้น้องเขาปั้นหรือเปล่า มาลั่นมาลั่นขึ้น อันนี้วัว โอ้ย วัวแม่ลูกแม่ส้มโอ ลูกแม่ส้มโอ จัดการเอาออกนมเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เอาออกนมประมาณยี่สิบวันแล้ว วันที่สิบสี่ก็สิครบเจ็ดเดือน ตัวนี้จะครบเจ็ดเดือน นี่น้องมา น้องอะไรดี ก็เอิ้นไปแต่แรกเอิ้นน้องอัน น้องเยลโล่ บานนี้เพิ่นอันอ้วน เพิ่นก็ดูดี เพิ่นหนังหนาอยู่ ก็เลยว่าน้องเขาปั้น เขาก็บ่แต่งให้เด้ เอา เอาแบบนี้เลย ดูดูกินหญ้า สีได้บ่ค่ะพี่น้อง สีงามเด้ แต่ว่าผิดอย่างเดียวเนาะ ว่าบ่เป็นราคาแม่เกษตรกรเฮา อู้เสียงฝน เว้าไปซื่อๆนี่แหละ <laughs> เสียงฝน เกือบเป็นหน้าบ่หอดหน้า ฝนตกพลำพลำ นี่ลูกแม่ส้มโอ สีได้อยู่ค่ะแต่ว่ากะอันนี้ก็เอื้อยเอื้อยลูกแม่ชบา ตัวนี้หนึ่งปี เอ่อวันที่สิบสองกุมภา ครบครบครบหนึ่งปี แล้วก็นับมากอะกะอีกวันที่สิบสองกันยาก็ครบหนึ่งปีเจ็ดเดือนเนาะ หนึ่งปีเจ็ดเดือนจ้าอันนี้ทำเขาให้เรียบร้อยอันนี้ไม่ได้ทำอันนี้หนึ่งปีเจ็ดเดือนอันนี้หนึ่งอันนี้เจ็ดเดือน แต่ยังมาถึงวันที่สิบสองอันนี้สิบสี่สิบสี่อันนี้สิบสอง แต่งเขาให้เรียบร้อยแต่สีสีจะคนละสีเลย พิกัดสีโฟกัสที่สี อันนี้ลูกแม่ชบาค่ะลูกแม่ชบา ลูกแม่ชบาจะออกเป็นสีประมาณแบบว่า ก็แดงล้วนนะคะเป็นจำปาจักหน่อย ดูที่ตาเธอได้ตาเธอมีงอกงอกขาวขาว ฝนแรงมาก โอ้โห มาเอื้อนสังฆทานเพ่นวัดเชือกใน ชุ่มฉ่ำมากเลย วิทย์ยางเดี๋ยวเริ่มเอากับไฟมาเริ่มไฟแช็กเลยค่ะ มาดูฝั่งของแม่แม่กันมั่ง น้องสายฝนออกมาหน่อย เนี่ยยังลูกคนนึงเอาให้ ละคนละคนอันนี้แม่ชบาแต่ทีนี้อายุ อายุหลายแน่ ก็เลยเป็น เป็นจอยๆผอมๆแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ดูน้องเขาจะกินนมอีกแล้ว อัปเดตน้องวัวในประมาณ น้องอายุเอ่อเอ่อวันนี้หก วันที่เจ็ด อายุแปดวันกับวันนี้เด้อเนี่ย วันนี้เมื่อที่แปดค่ะเพิ่นเกิดที่ยี่สิบแปด แม่น้ำนมบ่ค่อยหลายแล้วของเพิ่นเฒ่าเนาะ น้องเพิ่นบ่ออกมา มันก็จะเลือกมันก็จะตีตีตี สะดือหลุดอะเด้ ใส่แฮ สะดือหลุดหมดเศร้านี่ โอ้ยน้ำเต็มบ่อไหมเนี่ย โว้ยบ่แม่นสิได้ขวดเฟื่องออกจากหนทางบ่ อันนี้แม่โอ แม่โอกับแม่ชบา เดี๋ยวขอตัวไปทำภารกิจไปขวดน้ำลงสาก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบายจ้าฝนตกแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปเลยแม่ว่าจะเลิกว่าจะไปทำงานเอ้าแม่บา ให้ดูลูกหน่อย อายุแปดวันนะคะ แปดวันแปดวัน จ้าเอออกมาข้างนอกเลยแม่บานี่ โอเคค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวเพิ่นออกมาข้างนอกไทยมึงเช่นหนึ่ง แน่น้องมาแล้วจ้าเอ น้องสายฝนวัยเจ็ดแปดวันค่ะแปดวัน เอ้าเอ้าเอ้า ไปแล้ว แม่บาแม่ชบา แม่คนนั้น แม่คอกแม่เข่าเนาะค่ะมันก็เลย เพิ่นก็เลยอยากอยากมีอายุกว่าหมู่ ก็เลยเป็นเหมือนเหมือนเพิ่นจอยแห้ง แต่ก็กินเก่งเก่งอยู่ กินเก่งอยู่ได้ค่ะแต่ว่ามีมี เวลาเอาอาหารเสริมเอาห้ามเอาหยังให้ก็สิบ่ค่อยมักแต่ว่าก็กินเบิดเทื่อละซ้ำอยู่ ก็ให้กินทุกวัน ให้กินอยู่บ่ว่าบ่ให้กิน ไปกินนมอีกแล้ว อันนี้ก็แล่นใส่นม ก็ ก็สิ เออเด้อก็บ่ค่อยมีแต่ว่าก็จะกินดูแน่เนาะ ฝนเริ่มซาแล้ว ฝนข้างในบ้านยังขาวๆอยู่เนาะหอดห้องเพลงบ่เนาะหอดหน้าทงบ่เนาะ เวลาเก่าเมื่อวานว่าซั่น บ้านเพิ่นก็ตกค่ะว่าเวลาซ้ำนี่ล่ะว่าซั่น ว่ามาแต่ดงประมาณสี่โมงแลงมาฮอดสี่โมงแลงกะ ฝนตกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็กำลังเศร้า โอเคค่ะ